ปลูกลูกโป่งเล่นกับน้องน้ำหนาวค่ะแอลสู้สู้น้ำหนาวบอกพี่แอลสู้สู้พี่แอลสู้สู้หนาวตบมือเร็วพี่แอลสู้สู้พี่แอลสู้สู้
นับตบมือ
โอ้ยเก่งจังเลย
เอาเอาอีกไหม
โอ้ยไหนทำให้ยายดูที่ทำไง
เอาอีกเปล่า เดี๋ยวพอแล้ว
โอ้โห
พอแล้วลูกแค่นี้พอใช่ไหมอ้าว
เอาพี่แอลปล่อยปึ๊บ
ว้าย
ลูกนั้นมันยัง
ไปไหนเว้ย
หายไปแล้ว
ลูกนั้นมันยังใหม่อยู่ไง
เฮ้อเฮ้อเฮ้อ
อ้าวนี่นี่เอาลูกนี้มีดานมันนี้แล้ว
อ้าวของใครวะ ของใครวะ โอ้โห เก่งจัง
เอาเอาไว้พ่อ
อีกหน่อยกล้ามเป็นเงินมัดเลยนะ
ดีๆลูก
พ่ออ่ะหนาว เออ
เมื่อยแล้ว มา
อ่าน้องให้ลูกน้องให้หยิบให้น้อง เอาแอลบ๊ายบายก่อนวันนี้